เป็นเวลาถึงเจ็ดเดือนแล้วครับที่รัฐบาลนี้ได้เข้ามาบริหารประเทศของเราที่พี่น้องประชาชนลงเรือมากับท่านกัปตันคือท่านนายกเศรษฐาพร้อมกลาสีเรือคือคณะรัฐมนตรีถ้าเป็นบริษัทครับก็คงจะเรียกว่าช่วงทดลองงานหรือช่วงโปรของท่านก็ได้จบลงแล้วครับว่ารัฐบาลผ่านโปรหรือไม่แล้ววันนี้ประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างครับเปลี่ยนทันทีเหมือนที่เขาว่าไหมคิดใหญ่ทำเป็นจริงใช่ไหมครับมาวันนี้ครับรัฐบาลพยายามทุกวิถีทางหาวิธีพิสดารเลี่ยงกฎหมายแต่สรุปก็คือการกู้อยู่ดีแล้วใครครับต้องมาจ่ายหนี้นี้ครับก็คือพี่น้องประชาชนก็คือลูกหลานของเราในอนาคตนี่แหละครับครั้งนี้ถ้าท่านเดินหน้ากู้จริงๆครับก็ต้องเรียกรัฐบาลนี้ว่ารัฐบาลเศรษฐาทวีหนี้สินแล้วล่ะครับครั้งหน้าท่านช่วยหาเสียงให้ชัดไปเลยครับแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทวงเล็บกู้มาแจก
ผมบอกเลยครับว่านี่มันตีหน้าซื่อกลางแดดชัดๆแล้วรัฐบาลที่อ้างว่างบประมาณยังไม่ผ่านเนี่ยใช้เงินไปแล้ว หนึ่งจุดห้าสองสี่ ล้านล้านบาทรัฐบาลนี้ใช้ไปแล้ว สี่สิบสามจุดเจ็ดเก้า ตัวเลขกลมๆใช้ไปแล้ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณปีหกเจ็ดทั้งหมดที่บอกว่ายังไม่ได้ใช้งบสักบาทนี่แลบลิ้นปลิ้นตาหลอกประชาชนชัดๆเลยครับคนไทยอยากเห็นนายกรัฐมนตรีของเขาบินเหมือนเหยี่ยวมากกว่าแมลงวันที่บินทั้งวันแต่ไม่ได้อะไรนอกจากได้สร้างภาพว่าบินโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแต่เหยี่ยวบินทีไร ไม่พลาดเป้าเพราะเหยี่ยวไม่ทำการตลาด
นโยบายเร่งด่วนที่สวนทางกับความเป็นจริงเพราะทุกอย่างหยุดนิ่งไม่มีอะไรด่วนเป็นรูปธรรมเป็นนโยบายแห่งมายาคติที่แถลงไว้กับสภาแล้วยังไม่เกิดเรื่องด่วนที่เกิดขึ้นสิ่งที่แถลงแล้วก็จะพูดว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ประชาชนรอแล้วรออีกกับนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเป็นความผิดพลาดที่คิดนโยบายไม่ครอบคลุมตอนนี้ประชาชนรออยู่จากรัฐบาลทั้งๆที่แถลงต่อสภาว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน
วันนี้พี่น้องประชาชนสงสัยยาบ้าห้าเม็ดเนี่ยท่านได้มีการนำหลักการอะไรมาอ้างอิงและถ้าเราไปดูนะคะไม่มีหลักการทางวิชาการใดๆมาตัดสินว่าจะต้องผู้เสพคือผู้ป่วยในมาตรฐานยาบ้าห้าเม็ดค่ะ
ผมคิดว่าทุกท่านได้เห็นภาพข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วภาพลูกตัดหัวแม่ตัวเองเห็นภาพนั้นแล้วท่านประธานรู้สึกอย่างไรครับเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นเกือบทุกวันพี่น้องประชาชนเอือมระอาไม่แน่ใจไม่ไว้ใจว่าการแก้ปัญหายาเสพติดของรัฐบาลโดยเฉพาะหลังจากแถลงนโยบายเมื่อหกเดือนที่ผ่านมานั้นประชาชนคิดว่าท่านไม่สามารถทำได้ตามคำแถลงนโยบายเลย
ความไม่สงบในชายแดนใต้โดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนเกิดขึ้นรุนแรงมากมีการก่อเหตุสร้างสถานการณ์รายวันโดยผู้ก่อความไม่สงบได้ลอบวางเพลิงวางระเบิดพร้อมๆกันในหลายพื้นที่ สี่สิบ กว่าจุดในจังหวัดนราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลาผมขอสักถามนายกว่าเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรการก่อเหตุ สี่สิบห้า จุดในคืนเดียวกันมันทำลายความเชื่อมั่นในการบริหารประเทศของท่านนายกเศรษฐาทวีสินผมขอถามจริงๆครับท่านนายกไม่รู้สึกอะไรเลยหรือครับ